สวัสดีค่ะ นักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ทุกคนนะคะ วันนี้กลับมาพบกับครูอัพเช่นเดิมในรายวิชาการงานอาชีพค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เราจะมาเรียนกันในเรื่องของความปลอดภัยในการติดตั้งประกอบของใช้ภายในบ้านกันค่ะ การติดตั้งประกอบของใช้ภายในบ้านโดยทั่วไปอาจจะต้องใช้วัสดุอุปกรณ์และเครื่องมือต่างๆที่ แหลมคม รวมถึงสารเคมีต่างๆนะคะ ดังนั้นผู้ปฏิบัติงาน มีโอกาสที่จะได้รับอันตราย เพื่อหลีกเลี่ยงอุบัติเหตุที่จะเกิดขึ้น นักเรียนควรจะปฏิบัติตามข้อต่างๆต่อไปนี้ค่ะ อย่างแรกเลยนะคะ เรื่องการแต่งกาย นักเรียนต้องแต่งกายให้รัดกุมที่สุดค่ะ หากผู้หญิงนะคะมีผมที่ยาวนะคะ ให้นักเรียนมัดผมหรือรวบผมให้เรียบร้อยนะคะ ป้องกัน การที่ผมจะไปติดนะคะ เครื่องมือช่างในการปฏิบัติงาน หรือว่าไปพันกับสิ่งต่างๆ ขณะทำงานนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะ การแต่งกายในเรื่องของเสื้อผ้านักเรียนควรสวมผ้ากันเปื้อนและอุปกรณ์ป้องกันอันตรายต่างๆ อย่างเช่น ใส่ถุงมือยางหากนักเรียนต้องสัมผัสกับสารเคมีนะคะ ใส่ผ้าปิดปากนะคะ หากมี กลิ่นของสารเคมีฟุ้งกระจายเนาะ หรือใส่แว่นตานะคะ กันแสง และ การใส่รองเท้านะคะ นักเรียนต้องใส่รองเท้าที่มีลักษณะหุ้มส้นนะคะ ไม่เปิดเท้านั่นเอง ข้อที่2นะคะ นักเรียนต้องตรวจสภาพเครื่องมือและอุปกรณ์ที่จะใช้งาน ก่อนใช้งานทุกครั้งนะคะ ถ้าหากว่าเกิดการชำรุดนะคะ หรือเสียหายนักเรียนต้องซ่อมแซมทันที ไม่ควรใช้ขณะที่มันชำรุดเสียหายนะคะ เพราะอาจจะทำให้เกิดอันตรายได้นั่นเองค่ะ ในข้อที่3นะคะ นักเรียนควรศึกษาขั้นตอนการใช้เครื่องมือและอุปกรณ์งานช่าง รวมถึงขั้นตอนการติดตั้งประกอบของใช้ต่างๆให้ละเอียด จากคู่มือการใช้งาน หรือสอบถามผู้เชี่ยวชาญให้เข้าใจก่อนใช้งานอุปกรณ์ชนิดนั้นๆนะคะ เพราะว่าถ้าหากนักเรียนไม่เข้าใจวิธีการใช้เครื่องมือหรืออุปกรณ์ นักเรียนใช้งานผิดวิธีก็อาจจะเกิดอุบัติเหตุและอันตรายได้ค่ะ ในข้อที่ 4 นะคะ ในการปฏิบัติงานนักเรียนต้องปฏิบัติงานตามขั้นตอน หากมีปัญหาเกิดขึ้นในระหว่างการปฏิบัติงาน นักเรียนควรแจ้งครูผู้สอนหรือผู้ปกครองทันที เพื่อที่จะได้แก้ไขได้ทันเวลาค่ะ ในข้อที่ 5 นะคะ ขณะที่นักเรียนปฏิบัติงานอยู่ในการติดตั้งประกอบของใช้นะคะ นักเรียนไม่ควรหยอกล้อเพื่อนนะคะ ไม่ควรเล่นกันในขณะที่ปฏิบัติงานอยู่ เพราะว่าอาจจะทำให้เกิดอันตรายได้ อาจจะทำให้อุปกรณ์งานช่างต่างๆนะคะ โดนกันนะคะ และเกิดอุบัติเหตุได้นั่นเองค่ะ และข้อสุดท้ายนะคะ ในข้อที่ 6 นะคะ ในการจัดเก็บเครื่องมือและวัสดุอุปกรณ์ หลังใช้งานเสร็จนะคะ นักเรียนควรเก็บเครื่องมือเหล่านี้เข้าที่ให้เรียบร้อย ไม่วางเกะกะพื้น เพราะอาจจะเกิดเดินสะดุดหกล้มได้นะคะ นอกจากนี้ควรทำความสะอาดบริเวณ ที่นักเรียนปฏิบัติงานหลังใช้งานเสมอค่ะ ในวันนี้นะคะ หลังจากที่เราได้เรียนกันไปในเรื่องความปลอดภัยในการติดตั้งและประกอบของใช้ภายในบ้านกันไปแล้วใช่ไหมคะ นักเรียนก็จะรู้หลักการทั้ง 6 ข้อนะคะ ในการติดตั้งประกอบของใช้ว่านักเรียนควรจะเตรียมตัวและปฏิบัติตัวอย่างไรนะคะ ก่อนที่จะปฏิบัติงานเนาะ ดังนั้นในวันนี้นะคะครูก็จะมีกิจกรรมท้ายบทเรียนมาให้นักเรียนได้ทบทวนความรู้ว่าสิ่งที่เรียนในวันนี้นักเรียนจำได้หรือเปล่านั่นเองค่ะ โดยในวันนี้นะคะครูจะให้นักเรียนวาดภาพการแต่งกายที่เหมาะสมที่สุดในการทำงานช่างหรือติดตั้งประกอบของใช้นะคะ พร้อมระบายสีให้สวยงาม นักเรียนเรียนไปแล้วนะคะว่าในการทำงานช่างแบบนี้นักเรียนควรแต่งกายอย่างไรจึงจะเหมาะสมนะคะ อย่าลืมนะคะ วาดภาพตั้งใจวาดนะคะ และระบายสีให้เรียบร้อยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะครูขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ